ความจริงต้องยอมรับว่าผมก็ไม่ได้พูดมานาน
อืม
ไม่ได้พูดมานาน เพราะว่าจริงๆคือไม่ได้อยากจะเพราะสื่อพูดออกไปทั้งหมดก็ลูกโตขึ้นมาก็จะเห็น ผมรู้สึกผมประคับประคองครอบครัวได้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ สิ่งที่เขาต้องการยังไงผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขัดขวางความต้องการของคนอื่น เขาต้องการยังไงผมก็รู้สึกว่าต้องเคารพการตัดสินใจของเขา ก็ผมพยายามทำหน้าที่ของผมดีที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ผมแค่รู้สึกว่าผมทำหน้าที่คุณพ่อดีกว่า ให้ดีที่สุด
อืมๆ ตอนนี้แบ่งหน้าที่กันยังไงคะพี่เอสขาที่ตกลงกัน
ก็ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ครับ
อะฮะ
ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่
หมายถึงว่าตัวเขาก็ยังอยู่ไทย แล้วก็
ก็ยังอยู่ไทย
อ๋อ แต่ว่าอยู่แยกบ้านกัน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ก็เราก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมยังไม่ทราบเหมือนกัน ติดต่อครับ พยายามคุยสอบถามแต่ว่าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม
ผมเองก็อยากทราบ
อ๋อ หมายถึงว่าแล้วตอนนี้ลูก
ตอนนี้พี่
ลูกคืออยู่กับพี่เอสใช่ไหมคะ?
เอ่อก็ไปไปมาๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ทุกคนให้กำลังใจผม แล้วก็เอ่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนมีทั้งเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจ มีเรื่องอีกหลายเรื่องที่ผมไม่ต้องพูดดีกว่า พูดไปต่อให้ผมได้ประโยชน์และคนอื่นเสียประโยชน์จะพูดทำไม เพราะผมคำนึงถึงถึงความรู้สึกของลูกเป็นหลัก ทุกวันนี้ถ้าทุกคนอยากจะเข้าข้างผมหรือเข้าข้างคนอื่น หรือว่าผมว่าคนอื่น ไม่โกรธเลย ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือผมทำทุกอย่างเพื่อลูกเท่านั้นเองครับ
ครับ
ก็ขอบคุณกำลังใจนะครับ
ขอบคุณพี่เอสด้วยนะคะที่
ขอบคุณนะคะพี่เอสขา
ที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณนะครับ